กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายเกรียงศักดิ์ ฝ้ายสีงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีเขตแปดพรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพครับ จากมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบห้าที่คณะกรรมาธิการ ได้พิจารณาแล้วผมเห็นว่าตรงที่ตัดคำว่าคนพิการเนี่ยผมยังไม่เข้าใจเนื่องจากว่า คนพิการแฮนดิแคป นะครับมีเจ็ดประเภท ผู้พิการทางการเห็นผู้พิการทางการได้ยิน ผู้พิการทางการเคลื่อนไหวผู้พิการทางจิตใจผู้พิการทางสติปัญญาผู้พิการ ทางการเรียนและผู้พิการออทิสติก นี่แหละครับถือว่า ผู้พิการเนี่ยก็จะต้องได้รับสิทธิเท่าเทียมกันในการ ใช้ รถไฟทางรางเหมือนกัน นะครับฉะนั้นผมเห็นความสำคัญตรงนี้ผมมีสิ่งที่จะสอบถามไปยัง คณะกรรมาธิการว่าท่าน แยกออกมาให้เห็นว่าผู้ทุพพลภาพผู้สูงอายุ ผู้พิการ สตรีมีครรภ์และเด็ก แต่ว่าคำว่าคนพิการของท่านเนี่ยตัดออก หรือเปล่านะครับเห็นขีดเส้นใต้ นะ ฉะนั้นผมก็อยากถามตรงนี้ว่า ผมที่ผมถามท่านเพราะว่า ผมเข้าใจว่าทางกรรมาธิการจะต้องให้ความสำคัญในการให้บริการผู้บริการเองก็จะต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการ นะครับ โดยเฉพาะผู้พิการทางการเคลื่อนไหว และผู้พิการทางการเห็นก็จะใช้ รถไฟทางราง เราจะเห็นตามสถานีต่างๆนะครับฉะนั้นผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญแฮนดิแคปก็ถือว่าเป็นกลุ่มคนที่จะต้องเอาใจใส่ดูแลให้สิทธิประโยชน์เท่าเทียมกัน ตามสิทธิมนุษยชนครับขอบคุณครับ